JamieCarragher รับรางวัล One Club Man ร่วมกับเปาโล มัลดินี่และปูโยล แฟนหงส์แดงครับ ข่าวดีสำหรับตำนานลิเวอร์พูล JamieCarragher ได้รับรางวัลพิเศษ One Club Man ประจำปี 2025 จาก AthleticBilbao ร่วมกับนักเตะชื่อดังอย่างเปาโล มัลดินี่และคาร์เลส ปูโยล คาร์ราเกอร์ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลถึง 737 นัด ตลอด 16 ปีในทีมชุดใหญ่ คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก ยูฟ่าคัพ FA คัพ 2 สมัย และลีกคัพ 3 สมัย สิ่งที่น่าทึ่งคือ เขาไม่เคยเล่นให้ทีมอื่นเลย เติบโตจากอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลและแขวนสตั๊ดที่แอนฟิลด์ในปี 2013 รางวัล One Club Man มอบให้กับแอตเลติกคลับ ให้กับนักเตะที่ทุ่มเทกับสโมสรเดียวตลอดอาชีพ โดยคาร์ราเกอร์จะเข้ารับรางวัลที่สนามซานมาเมส ก่อนเกมแอตเลติกคลับพบกับจิโรนาวันที่ 23 กันยายน คาร์ราเกอร์กล่าวว่า หลังจากคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก การเป็นนักเตะ One Club คือความสำเร็จสูงสุดของอาชีพของผม มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่แอตเลติกติดต่อมา เพราะเขาเป็นสโมสรที่เป็นเอกลักษณ์ และได้รับความเคารพทั่วโลก เขายังเสริมว่าการเล่นให้ลิเวอร์พูลตลอดอาชีพทำให้เขาภูมิใจที่จะตอบคำถามว่า คุณเคยเล่นให้ใคร ด้วยคำตอบว่าลิเวอร์พูลเท่านั้น ในประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลมีนักเตะ One Club เพียง 8 คน เช่น โดนัลด์ แม็กคินเล่ บิลลี่ ลิดเดล รอนนี่ มอแรน และ JamieCarragher เพื่อนๆ คิดยังไงครับกับรางวัลนี้ ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับตำนานลิเวอร์พูลหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันได้เลย และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวลิเวอร์พูล
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์และแชร์ กด Thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ